ตอนนี้ผมอยู่ถนน ที่จะเชื่อมต่อหาดนางลำ เข้ากับหาดนางรองนะครับ ครับด้านหลังผมคือหาดนางลำข้างหน้านี่ก็คือหาดนางรองนะครับ ตรงกลางระหว่างหาดนางรองหาดนางลำกับหาดนางรองครับก็จะมีโขดหิน ยื่นออกไป ก็มี รูปปั้น ผีเสื้อสมุทรพระอภัยมณี อีเปลือยอะไรแล้วแต่ครับ แล้วที่เห็นอยู่นี่ก็คือ เป็นหาดนางรองนะครับ ซึ่งอยู่ถัดจากหาดนางหาดนางลำเข้ามาอีกนะครับ ก็อยู่ติดกันเลยนะครับ โอ้ ครับ เที่ยวก็มันนอนพักฟังเสียงคลื่นสบาย ครับหาดนางรองจะ วันปกติจะ ค่อนข้างเงียบเหงานะครับเป็นส่วนตัวสงบร่มรื่นเป็นส่วนตัวนะครับ นี่ก็คือบริการเปนะครับ ครับ วันธรรมดาจะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมาถึงหาดนางรองนะครับส่วนใหญ่ก็จะหยุดอยู่ที่หาดนางลำ โอ้น่าสบาย นี่ครับส่วนหนึ่งที่ หาดนางรองนะครับ ก็อาจจะมีหินมีอะไรค่อนข้างเยอะหน่อย เวลาลงเล่นก็ อาจจะต้องระมัดระวังเพิ่มนิดนึง นะครับ หาดนางรองนะครับ ข้างหน้าจะเป็นป่าสนนะครับจะมีคนมาชอบนั่งพักผ่อนกัน คล้ายๆกับหาดนางรำนะครับ ส่วนหนึ่งของที่จอดรถนะครับของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวหาดนางรอง ซึ่งอยู่ถัด จากหาดนางรำเข้ามาข้างในนะครับ แต่ก็อยู่ติดกันนะครับอยู่ห่างกันประมาณ สองถึงสามร้อย เมตร นะครับเป็นป่าสน ค่อนข้างร่มรื่นเลยนะครับ วันธรรมดานักท่องเที่ยวก็อาจจะ บางตานะครับเพราะส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่ที่หาดนางรำกัน ยกเว้นเสาร์อาทิตย์นะครับ หาดนางรำล้นก็นักท่องเที่ยวก็จะ มา ที่หาดนี้ก็เสาร์อาทิตย์หาดนี้ก็คึกคึกคักพอสมควรเหมือนกันนะครับแทบจะไม่ต่างจากหาดนางรำเลยนะครับ เนี่ยครับก็มีร้าน จำหน่ายของที่ระลึกนะครับ เช่นเดียวกับหาดนางรำ แต่อาจจะ แตกต่างจากหาดนางรำหน่อยตรงที่ ร้านขายของกินอาจจะ น้อยกว่านะครับ โน่นครับร้าน จำหน่ายอาหารเครื่องดื่มจะอยู่ทางโน้นนะครับ อาจจะน้อยกว่าหาดนางรำหน่อยครับร้านอาหาร อันนี้ก็ เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ให้บริการ ห่วงยาง มีเปล ห่วงยางมีเปลมีโต๊ะนะครับ ห่วงยางทั้งของเด็กของผู้ใหญ่นะครับ เสื้อชูชีพนะครับ ห่วงยาง น่ารักครับของเด็ก เนี่ยครับวันนี้วันจันทร์นะครับ เป็นวันทำงานวันปกตินะครับ ก็ ค่อนข้างเงียบสงบดีครับ เหมาะสำหรับใครที่ชอบความสงบร่มรื่น ก็รับลมทะเล โซนนี้ก็จะมี ร้านอาหารร้านเครื่องดื่มอีกจุดหนึ่งนะครับ ไว้บริการนะครับ นี่ก็มาดูชายหาด ดูชายหาดกันอีกนะครับ ก็ลากสนเยอะหน่อยนะครับเดินสะดุดหลายครั้งแล้ว นะครับตรงนี้ก็เหมาะสำหรับเล่นน้ำ พอสมควรเหมือนกัน แต่ถ้า ลงไปลึกหน่อยก็อาจจะเจอหิน หินแหลมคมค่อนข้างเยอะนะครับ ครับ ท่องเที่ยวกับพายเรือเที่ยวกัน ครับหาดนางรอง จะมีแนวชายหาดที่ ยาวกว่าหาดนางลำนะครับ ค่อนข้างยาวกว่าหาดนางลำ ก็ นะครับมาที่เดียวได้เที่ยวทั้งสองหาดเลยนะครับหาดนางรองนางลำอยู่ใกล้กันเลยนะครับ ครับนี่ก็คือหาดนางรองนะครับใครที่กำลังมองหาที่พักผ่อนนะครับน้ำทะเลใสๆเหมาะแก่การลงนั่งเล่นเหมาะเป็นอย่างยิ่งนะครับน้ำใส ยืนยันเลยว่าใสจริงๆอาหารอร่อยนะครับก็การเดินทางก็สะดวกสบายใกล้ทหาร ปลอดภัย <laughs> ก็แนะนำนะครับใครที่ กำลังอยากเที่ยวทะเล หาที่เที่ยววันหยุดพักผ่อนก็ที่นี่เป็นอีกที่หนึ่ง ทั้งสองหาดเลยครับหาดนางรำนางรอง มาที่เดียวได้เที่ยวสองหาดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ